นี่ครับนี่ครับเมื่อกี้นี่ทางทางคุณสมธนพงศ์มากับคุณหม่อมหลวงชุโยธิมานะครับ ก็คุยกันดีครับท่านท่านฝากฝากไว้หลายเรื่องนะครับหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องเอ่อขั้นตอนในการลดราคาค่าไฟกับค่าน้ำมันดีเซลครับ มีประกาศหลังจากครม.ได้แน่นอนครับมีข่าวดีครับ
ครมนัดแรกสามารถลดได้ทันทีแน่นอนเลยใช่ไหมคะ
ทันทีครับทันทีครับมีครับประกาศทันทีครับนะครับดูขั้นตอนนิดหนึ่งนะครับนะครับผมครับผมครับไม่หยุดไม่หยุดทำงานไม่หยุดเลยเนี่ยก็ดูเรื่องนโยบายอื่นด้วยกับคุณกับกับกับพี่พงษ์ด้วยอะไรด้วยหลายอย่างนะครับท่านให้ความกรุณาแล้วก็ยินดียินดีส่งไว้ต่อให้ด้วยความราบรื่นครับ
ก็ก็เหมือนกับที่ทุกคนเห็นนะครับก็คือก็คือคนเดิมๆใช่ไหมครับแต่อาจจะสลับกระทรวงแบบเก้าอี้ดนตรีก็เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็คงต้องให้ระยะเวลาในการทำงานก่อนถูกไหมครับก็แต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่าอย่างนี้ครับว่าการติติงนะครับของเรื่องคุณสมบัติความเหมาะสมไม่เหมาะสมเนี่ยก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนที่ต้องรับฟังแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าก็ต้องให้เวลาในการทำงานนะครับและตัวผลงานเนี่ยแหละครับนะจะเป็นตัวพิสูจน์เองนะครับว่าใครดีใครไม่ดีใครมีผลงานใครไม่มีผลงานครม.ออกมาแล้วมันมีความใหม่ประชาชนก็คาดหวังอะไรใหม่ๆแต่พอเปิดออกมาแล้วทุกอย่างมันเป็นเหมือนเดิมแต่สลับเพียงแค่ลักษณะเกมเก้าอี้ดนตรีเนี่ยประชาชนก็อาจจะดูเรียกว่าสิ้นหวังบ้าง
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ